นี่เราจะมาดูวิธีการถักหมวกแบบนี้นะคะ พร้อมกับการอธิบาย แพทเทิร์นนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ จะใช้ไหมพรมเส้นเล็ก2เส้นควบกันนะ แล้วก็เข็มโครเชต์ขนาด 4.0 นะคะ หมวกใบนี้นะคะ จะเริ่มถักตั้งแต่ฐานหมวกนะคะ ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ค่อยมาทำปีกหมวกตอนหลังนะคะ จะเริ่มโซ่ 89 นะ แล้วก็เชื่อมเป็นวงกลม รอบที่1นะคะ จะถักโซ่2 แล้วถัก4พอ1คอ แล้วก็ข้ามไป3หลัก ถักเลื่อนห่วงนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบรอบ อันนี้สมมุติว่าเราถักมาแล้ว 89 หลักนะคะ แล้วเราก็มาเชื่อมกันเป็นวงกลม ตอนที่เชื่อมกันเนี่ยต้องระวังอย่าให้ มันบิดด้วยนะคะ เชื่อมกันแบบนี้ รอบที่1เขาบอกให้ถักโซ่2นะคะ แล้วก็ถัก4พอ1คอนะ แล้วก็พอหลักต่อมานะ หลักถัดมาเราก็ถัก4พอ1คอ แปลว่าให้ถักพอ1คอเนี่ย4ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะ 1แล้ว 2 3 4ได้แบบนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าให้ข้ามไป3หลัก แล้วก็ถักเลื่อนห่วง 1 2 3 ให้ถักเลื่อนห่วงในหลักที่4นั่นเองนะคะ คือการจิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมมา ได้2เข็มในห่วง แล้วก็ดึงมาเลยแบบนี้นะคะ รอหอนี่ก็คือการเลื่อนห่วงนะคะ ตัวแรกของเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบนะ คือถักโซ่2แล้วก็ถัก พอ1คอเนี่ย4ครั้งลงไปในหลักเดิมนะ แล้วก็ทำในหลักถัดมา พอ1คอเนี่ย4ครั้ง 1 2 3 4ถ้าตัวเลขอยู่ด้านหน้า ตัวอักษรนะคะแสดงว่าเราต้องทำ แบบนั้นนะลงไปในหลักเดียวกันจำนวน ตัวเลขนั้นครั้งนะคะอย่างเช่น4พอ1คอก็จะต้องถักพอ1คอเนี่ย4ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะ แล้วเลื่อนไป3หลักแล้วถักเลื่อนห่วงใน หลักที่4นะจิ้มไปเยี่ยวไหมมาแล้วก็ดึงผ่านไปเลย ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะถักไปเรื่อยๆจนครบรอบ มาถึงหลักสุดท้ายนะคะถักโซ่2แล้วพอ1คอ4ครั้ง2 3 4แล้วก็ข้ามมา3หลักนะแล้วก็ถักพอแล้วก็ถักเลื่อนห่วง ลงไป สำเร็จนะคะรอบแรก สมมุตินะคะว่าบังเอิญว่าถักไปถักมาแล้วเวลาเหลือสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้3อาจจะเหลือ2หรือว่าเหลือ4อะไรอย่างนี้ถ้าดูว่า มันผิดพลาดไม่เยอะมากเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะเราก็ สมมุติว่ามันเหลือ2เนี่ยเราก็เลื่อนห่วงตรงให้มันตรงนี้ได้เลยหรือสมมติมันเหลือ4แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนห่วงตรงนี้ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะสมมติว่าเราจะทำแบบ ถักนับผิดหรืออะไรนิดๆหน่อยๆนี่ไม่เป็นไรนะคะ รอบ2ถัก เลื่อนห่วงบนโซ่2นะคะของรอบที่1 2ครั้ง แล้วก็ถักโซ่2จากนั้นถัก2พอ1คอลงไปในหลักที่เกิดจากการเลื่อนห่วงของรอบที่1แล้วก็เลื่อนห่วงบนโซ่2ของรอบที่1ทำซ้ำดอกจากดอกจันนะคะจนครบรอบ มาดูวิธีการถักรอบ2กันนะคะ เขาว่าให้ถักเลื่อนห่วงบนโซ่2ของรอบแรก2ครั้ง อันนี้นะคะคือเมื่อกี้ที่เรา ถัก ขึ้นมานะตอนรอบแรกเลยเห็นไหมเราจะถักโซ่2ขึ้นมาก่อนที่เราจะถัก4พอ1คอนะคะ เขาบอกว่าให้เราถักเลื่อนห่วง2ครั้ง เดี๋ยวนะคะสงสัยเมื่อกี้เราต้องเลื่อนห่วงผิดหลักนิดหน่อยแน่นอน เพราะว่าตรงนี้มันคือโซ่2นะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะต้องถักเลื่อนห่วงใช่ปะ ให้เราจิ้มตรงนี้ ไปเลื่อนห่วงจบตอนจบของเรานะคะ นี่นะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าไอ้ตรง เล็กน้อยตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเหลือ2หลักหรือเหลือ3พอดีก็ดีนะคะถ้ามันเหลือบังเอิญไม่พอดีตามของแพทเทิร์นเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะ เขาไว้ถัก เลื่อนห่วง2ครั้งเราก็ถัก1ครั้ง2ครั้ง นี่นะคะก็เป็นการถักเลื่อนห่วง บน โซ่2ของรอบที่1 2ครั้งการทำอย่างนั้นนะคะก็เพื่อให้เราเนี่ยเลื่อนจุดเริ่มต้นเนี่ยมาอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้ถักโซ่2เราก็โซ่2แล้วก็ถัก2พอ1คอลงไปใน หลักที่เกิดจากการเลื่อนห่วงของรอบที่1นี่ใช่ไหมคะ นี่คือหลักที่เกิดจากการเลื่อนห่วงของรอบที่1เขาให้ถักพอ1คอลงไปตรงนี้แหละค่ะ2ครั้ง1 2นะแล้วก็ จากนั้นเนี่ยให้ถักเลื่อนห่วงบนโซ่2ของรอบที่1แปลว่าอะไร นี่คือโซ่2ของรอบที่1นะ เราก็ถัก บนนะคือนับไป1 2แล้วก็ด้านบนนะ ถักเลื่อนห่วงก็คือจิ้มลงไปเกี่ยวไหมมาแล้วก็ ดึงผ่านมันมาเลยแบบนี้นะ ก็จะออกเป็นแบบนี้นะ ก็ทำแบบนี้ค่ะไปจนครบรอบคือโซ่2แล้วก็จิ้มลงไปตรงหลักนี้นะ ถัก คอ1คอเนี่ย2ครั้ง แล้วก็ถักเลื่อนห่วงตรงด้านบนนี้ นี่นะคะ ทำไปจนครบรอบ มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะโซ่2แล้วก็ถัก2พอ1คอ ลงไปตรงที่เราเลื่อนห่วงตอนจบเมื่อกี้นะคะ2ครั้ง 1 2นะแล้วเราก็มาเลื่อน ห่วงตรง นี้ ตรงไหน ตรงนี้ ตรงที่นับขึ้นมา1 2แล้วก็ด้านบนเนี่ยค่ะ1 2แล้วก็ด้านบนอันนี้ นี่นะคะเป็นอันสำเร็จรอบที่2ของเรา หน้าตาแพทเทิร์น มันจะมีแค่นี้นะคะที่จริง ก็คือมีแค่รอบ1กับรอบ2นี่แหละค่ะ รอบด้านบนขึ้นไปเนี่ย3 5 7 9 11 13เนี่ยจะทำซ้ำกับรอบที่1ทำเหมือนกันเลยนะส่วนรอบ4 6 8 10 12 14เนี่ย ก็จะทำเหมือนกันกับรอบที่2นะ มาลองดู การถักรอบที่3กันนะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเหมือนกันกับรอบที่1เราก็มาดูวิธีการถักรอบที่1เขาว่าให้เริ่มโซ่2อ่ะแล้วก็โซ่2แล้วถักพอ1คอ ลงไปในหลักถัดมานะคะไม่ใช่หลักที่เริ่มโซ่2นะ หลักถัดมา แล้วก็ถักไป พอ1คอ4ครั้ง1 2 3 4แล้วข้ามไป3หลักถักเลื่อนห่วงในหลักที่4 1 2 3ข้ามไป3หลัก ข้ามไป3หลัก1 2 3แต่จริงๆมันต้องเลื่อนห่วงตรงนี้ <laughs> สงสัยอีกแล้ว สอนผิดนี่ ตลอดอะค่ะ <laughs> ต้องขอโทษอีกที เอาใหม่ เราก็ต้องพยายามให้มันเหมือนกันกับแพทเทิร์นที่เขาว่ามานะ อ่ะเลื่อนห่วง ตรงนี้เลยก็แล้วกัน คือมั่วๆหน่อยนึงก็ อย่าว่ากันเลยนะคะ เอาใหม่ถักผิดเราก็ถักใหม่นะ เอา สมมติเลื่อนห่วง นี่แล้วกันอ่ะพอนับเป็น1 2ก็จิ้มตรงกันที่2เลยนะ เอาใหม่แก้ตัว โซ่2อ้าว ถักพอ1คอเนี่ย4ครั้งในหลักถัดมานะคะไม่ใช่หลัก ที่ขึ้นโซ่นะ ยังยืนยันคำเดิม1 2 3 4คราวนี้ไม่พลาดแน่นะคะ เขาว่าให้ <laughs> เลื่อนไป3หลักแล้วก็ถักเลื่อนห่วงในหลักที่4 1 2 3เลื่อนห่วงหลักที่4หน้าตาเหมือนกันกับรอบแรกเลยเห็นไหมคะนี่ ก็เหมือนเดิมโซ่2ถัก พอ1คอเนี่ยในหลักถัดมานะ1 4หลักนี่4ครั้ง2 3 4แล้วก็เว้นไป3ทำเลื่อนห่วงในหลักที่4 1 2 3 4ทีนี้ไม่พลาดนะคะ นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมนะทำไปจนครบรอบ มาถึง หลักสุดท้ายนะ1 2 3 4ทีนี้ก็มาเชื่อมกัน ตรง เว้นไป3หลักนะ นี่เนี่ย สำเร็จแล้วนะคะรอบที่3ซึ่งเหมือนกันกับการทำในรอบที่1รอบที่4ก็เหมือนเดิมนะคะเราจะทำเหมือนกันกับรอบที่2นั่นเองนะเขาบอกว่าให้เลื่อนห่วงใช่ไหมคะเลื่อนห่วงไป2ครั้ง เราก็ต้องเลื่อน ห่วงตรง โซ่2ของรอบที่3นี่แหละ1 2นะเพื่อที่จะให้จุดเริ่มต้นมันอยู่ด้านบนนะ ถักโซ่2แล้วก็มาถักเนี่ยนะคะ พอ1คอเนี่ย2ครั้ง1 2แล้วก็มาเชื่อมไม่เขาเรียกอะไรถักเลื่อนห่วงนะ ตรงด้านบนนี้นะคะ นี่แบบนี้นะ ทำแบบนี้ไปจนครบรอบ เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ไปจนครบ14รอบนะ พอรอบ15เนี่ยเราจะ ถักโซ่1แล้วก็เศษ1ส่วน2พอ1คอทุกหลักแล้วก็เชื่อมกันนะ นี่นะคะ ตรงนี้นะโซ่10รอบที่15แล้ว อันนี้นะคะ ก็อย่างที่อธิบายเมื่อกี้นะคะว่าถักไป14รอบ พอรอบที่15เนี่ยก็จะ เริ่มด้วยโซ่1แล้วก็เศษ1กับ2พอ1คอทุกหลักนะ นี่สมมุติว่าถักไป14รอบแล้ว สมมุติว่าเสร็จ14รอบแล้วนะ แล้วก็พอมาเริ่มรอบที่15เนี่ย ก็คือให้ถัก โซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็ถักเศษ1ส่วน2พอ1คอเนี่ยทุกหลักเลย เศษ1ส่วน2พอ1คอก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง นะจิ้มลงไปในหลักแล้วก็ไปเกี่ยวใหม่มา จะได้เป็น3ห่วงในเข็มนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ปลดหมดเลย นี่นะ ทำแบบนี้ค่ะทุกหลักเลย นี่นะคะทำไปจนถึงหลักสุดท้ายแล้วก็มาเชื่อมกัน นี่นะคะเราก็ถักจนถึงหลักสุดท้ายแล้วก็มาเชื่อมกันนะ วิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาดูการถักรอบที่16แล้วก็ การทำปีกหมวกกันนะคะ